สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับวันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมที่ดินเพื่ออยู่อาศัยเนาะก็แล้วก็มีต้นไม้อยู่ในที่แล้วด้วยครับแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยครับตรงนี้ จะมีทิวเขาสลับทุ่งกว้างแล้วก็เป็นแปลงสวนเกษตรเกือบทั้งหมดเลยอยู่ด้านหน้านี่ครับผมแปลงนี้ที่ตั้งก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นเขตติดต่ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะตรงนี้ก็ถือว่าน่าอยู่น่าอาศัยอีกแปลงไม่ใหญ่ด้วยครับแปลงนี้สองไร่เต็มเลยอ่าแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบหน้าแปลงที่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนผักกันนะแถวนี้อ่าห่างจากอ่าถนนอ่าตรงนั้นก็จะเป็นถนนดำลาดยางเข้ามาเนี่ยประมาณอ่าห้าสิบเมตรเองอ่าแล้วมีหมู่บ้านโดยรอบเลยก็ทำเกษตรซะส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่จะเป็น พืชผักด้านหน้านี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันหมุดอยู่ด้านนี้เลยครับ หมุดอยู่ตรงด้านนี้เลยยาวไปถึงข้างหน้านั้นสามสิบเมตรแล้วก็ตรงเข้าไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันตรงไปด้านท้ายนี่ก็อยู่ที่ประมาณร้อยเมตรแปลงนี้ก็ถือว่าโอเคครับดินดีแล้วก็มีต้นไม้ในที่น้ำไฟมีอยู่แล้วครับอยู่หน้าแปลงที่เลยทั้งน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าเนาะอยู่หน้าแปลงที่นี่เลยนี่ของแปลงนี้ครับ มีครบหมดแล้วตรงนี้ด้านหน้านี่ก็จะเป็นของแปลงที่เลยแล้วก็ล้มลื่นดีครับแปลงนี้เนาะแล้วดินดีมากๆเลยครับตัวนี้ดินดำ อ่าดินดำฟู อ่าหมุดก็จะอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนี่ครับอ่าหน้ากว้างสามสิบอ่าสามสิบเมตรถือว่าโอเคเลยข้างๆกันก็จะเป็นเพื่อนบ้านอ่าตรงนี้ก็จะมีผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลยนี่แปลงข้างกันก็จะปลูกผสมผสานอ่าด้านหลังนู้นก็จะเป็นอ่าไร่มะเขือเทศอ่าเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวกันอันนี้คือหลังแปลงที่วิวนี้เลยครับผมอ่าเป็นที่โล่งๆอ่าสบายๆแบบนี้เลยแล้วก็ถือว่าน่าอยู่น่าใสครับตรงนี้เนาะทำบ้านพักสวนเกษตรก็โอเคอยู่แล้วข้างในก็จะมีอาคารอาคารที่สร้างไว้ยังไม่สำเร็จนะมีโรงเรือนนะมีห้องน้ำเนี่ยข้างหน้านี่เนาะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่หลายต้นเลยเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวกันอ่ายังไงก็ตามนำโชคมาครับอ่าแปลงนี้ก็ถือว่า สวยครับผมอ่าที่ตั้งแปลงนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงอ่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่าแปลงนี้ก็ห่างจากเทศบาลก็ไม่ไกลอ่าประมาณเจ็ดกิโลครึ่งอ่าตรงนี้นะจากเทศบาลจากอบตก็ห่างอยู่ที่สองกิโลครึ่ง อ่าตรงนี้ก็ถือว่า อ่าสมบูรณ์ตรงนี้ในแปลงที่นี่ปลูกมันอยู่อ่าเป็น มันสำปะหลัง อ่าว่าใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์แนวที่ก็จะตรงไปตามนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวอ่าด้านในไปแปลงที่กันด้วยอ่าตรงนี้ก็จะมีเป็นส่วนห้องน้ำให้อ่าแล้วก็มีต้นขนุนลูกเต็มเลยครับผมด้านในนี่ก็จะมีโรงเรือนอ่ามีโรงเรือนสำหรับไปเก็บของเอามาซ่อมแซมอีกนิดหน่อยอ่าหลังคายังมีอยู่อ่าแล้วเราก็เดินไปดูด้านท้ายที่กันอ่าต้นไม้เยอะเหมือนครับผมอ่ามีทั้งขนุนมีทั้งอ่ามะม่วงแล้วก็มีต้นปาล์มอ่าใบมะขาม อ่าต้นไผ่นู้นก็ใช่ครับผม น่าอยู่ครับแปลงนี้นะแล้วเจ้าของก็บอกไว้ไม่แพงครับแปลงนี้เจ้าของบอกขายอยู่ที่ไร่ละสามแสนอ่าสองไร่นะพร้อมโอนเลยตรงนี้โฉนดครุฑแดงอ่านสสี่จอสวยครับผม อ่านี่คือเข้ามาจากแปลงที่อันนั้นก็เป็นสวนเพื่อนบ้านอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะติดติดกันเนี่ยเนาะตรงนี้ก็จะมี เป็นมันไว้อ่าแล้วดินตรงนี้ฟูมากเลยเป็นดินดินร่วนปนทรายอ่านี่ครับดินดำอ่าฟูตรงนี้ปลูกต้นไม้ดีมากเลยตรงนี้ต้นไม้ชอบแน่นอนอันนี้เป็นขนุนที่อยู่ในแปลงที่ อ่านี่ครับลูกเต็มเลยอันนี้เจ้าของก็ฝากขายเพราะว่าอ่าไม่ค่อยได้มาดูแลครับไม่ค่อยมีเวลาเป็นคนพื้นที่นี่แหละครับอ่าตรงนี้ก็จนถึงนู้นเลยเดี๋ยวก็ด้านหลังก็จะเป็นสวน อ่าไร่อ่าต้องเป็นไร่เนาะอ่าไร่มะ มะเขือเทศอ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เรามาคุยเรื่องเส้นทางการเดินทางกันก่อนอ่าตรงนี้ก็จะอยู่จากอ่า อำเภอท่าม่วงอ่าอำเภอท่าม่วงก็อยู่ที่ยี่สิบหกกิโลเองครับผมแล้วก็จากแยกท่ามะกาจุดขึ้นลงทางด่วนเป็นเชื่อมต่อนะมอเตอร์เวย์พระรามห้ากาญจนบุรีก็อยู่ที่สามสิบห้ากิโลเองแล้วจากศาลากลางกาญจนบุรีก็อยู่ที่สามสิบสี่กิโล แล้วก็จะมีเขื่อนแม่กลองตรงนั้นก็จะมีแพ แพอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ของ อำเภอท่าม่วงเลยตรงนั้นสวยงามมากเลยก็อยู่ที่ยี่สิบหกกิโลเอง แล้วก็จาก <coughs> กรุงเทพสายใต้ใหม่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็คือทางอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญสุดฮิตตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผมอยู่ที่สี่สิบสองกิโลเองอันนี้ด้านหลังหมุดก็จะอยู่ตรงนี้ครับชัดเจน ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ไร่มะเขือเทศใหญ่เลยมะเขือเทศลูกสวยๆตรงนี้ อ่านี่ครับผมแล้วแนวที่ก็จะตรงยาวไปถึงแนวไผ่เลยเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปเที่ยวในแปลงที่กันเดี๋ยวนำโชคพาเข้าไปเที่ยวครับอ่าตามนำโชคมา ครับภายในแปลงที่นี่ก็จะปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็คืออ่าเป็นยกร่องมันแบบนี้อย่างเดียวเลยฮะดินดำๆตรงนี้เลยอ่าทุกที่เลยดินจะเป็นแบบนี้ครับดินร่วนอ่าร่วนแตกง่ายนะฮะร่วน อ่าปลูกต้นไม้ดีมากๆครับผมตรงนี้ก็จะเป็นม่วงต้นใหญ่อ่าร่มเงาดีครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นต้นคอยเนาะอ่าจนถึงด้านท้ายอ่าที่นำโชคพาไปเที่ยวเมื่อสักครู่ก็จะเป็นอ่าต้นไผ่อ่าตรงนี้ก็ จะเป็นภายในแปลงที่อ่า ก็จะมีต้นปาล์มด้วยอ่าตรงนี้ก็จะมีน้อยนานะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาคาร อ่าเป็นอาคารเนาะไว้เก็บของ อ่าตรงนี้นะ เจ้าของทำให้ยังไม่ค่อยเสร็จดีเลยตรงนี้อ่าแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ นี่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับเวลา มาทำความสะอาดที่อ่ามันหมดแล้ว อ่าเอาออกหมดแล้วก็จะโล่งดีแล้ววิววิวในแปลงที่จะได้ทิวเขาสลับทุ่งกว้างแบบนี้เลยโล่งอ่าอ่าไร่ละสามแสนซื้อได้ครับแปลงนี้นะถือว่าราคาก็อ่าไม่แพงครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอ่าไม่ห่างจากชุมชน เดินทางสะดวกนะครับผมแล้วก็ปลูกอะไรก็งามอ่าตรงนี้ก็จะเป็นชะอมอ่ายอดงามๆอย่างนี้เลย นี่ครับผมงานสนใจก็ลองมาเที่ยวมาชม นำโชคยินดีพาเที่ยวพาชมครับแปลงนี้นะ ระบบน้ำไฟมีแล้วครับตรงนี้น้ำนี่ก็ยังใช้อยู่เป็น มีมิเตอร์มีอะไรครบหมดแล้ว แล้วก็ตรงไปถึงด้านหน้าที่เปิดกล้องกันทางด้านนั้นเลยตรงเสาไฟฟ้า ตรงนี้ก็ ฝากด้วยหนึ่งแปลงครับถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยครับนำโชคจะพยายามหาที่ดีที่สุดมาพาเที่ยวพาชมแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ฝากด้วยอีกหนึ่งแปลงขอบคุณครับผม